วันนี้พามาดูงานติดตั้งฟิล์มใสกันรอยรอบคันนะคะ เป็น TPU เกรด แล้วก็มี warranty ให้ 3 ปีนะคะ สิ่งที่จะมาถ่ายทอดในวันนี้จะเป็นเรื่องของรายละเอียดในการติดตั้งเทคนิคการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยนะคะ ของร้านจะเน้นเป็นแบบเก็บขอบเข้ามุมสวยๆแบบนี้นะ มองแล้วจะดูไม่รู้นะคะ ว่ามีการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยมาแล้วนะ เพราะว่าเราจะไม่เห็นรอยต่อนะคะ เราจะพยายามซ่อนรอยต่อให้ได้มากที่สุดนะ แม้ว่าชิ้นส่วนนั้นจะมีความโค้งมนนะคะ แต่ก็ยอมรับตามตรงค่ะว่าอาจจะมีข้อจำกัดบ้างนะ ในบางชิ้นส่วนที่ฟิล์มมันไม่สามารถเข้าไปได้จริงๆ ติดตั้งเข้าไปได้จริงๆนะ ก็ถ้าเพื่อนสนใจงานติดตั้งที่มีรายละเอียดแบบนี้นะ วันนี้ถ่ายซูมมาให้ดูแบบนี้เลยนะคะ ก็สามารถติดต่อทางร้านมาได้ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอด Facebook Messenger หรือทางโทรศัพท์ เราพบกันค่ะ